สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเยลลี่น้ำผึ้งมะนาว นุ่มๆหนึบๆเด้งดึงเคี้ยวสนุกเพลินๆ ไว้กินคู่กับเครื่องดื่ม เริ่มทำเลยค่ะ ชั่งน้ำหนักผงเจลาติน 30 กรัมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่ายี่ห้อนี้จะหาซื้อง่ายที่สุดนะคะ บางเซเว่นก็มีหรือตามห้างทั่วไปเลยใครมีเครื่องชั่งก็สบายหน่อยจ้ะ แต่ถ้าไม่มีลี่จะลองชั่งให้ดูว่า 1 ช้อนชาตักพูนนะคะ ประมาณ 5 กรัม ดังนั้น 30 กรัมก็ตักประมาณ 6 ช้อนชาพูนค่ะ ถัดมาลี่จะใช้น้ำเย็น 100 ml หรือใครไม่มีใช้น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ค่ะ ที่ไม่เย็นก็ได้ แช่ผงเจลาตินลงไปค่ะ แช่ไว้เฉยๆเลยให้เขาอิ่มน้ำนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขาทั้งนั้นค่ะ แช่เอาไว้แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆ คือน้ำผึ้งมะนาวของผึ้งยิ้มนะคะ ใส่ลงไปที่ปริมาณ 150 ml 1 ถุงเนี่ยจะมีปริมาณทั้งหมด 1,000 ml นะคะ ถุงละ 215 บาทค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปอีก 80 ml ถามว่าใช้น้ำตาลได้ไหม ลองแล้วมันจะเป็นความเกล็ดๆน้ำตาลติดอยู่นะคะ แต่ถ้าใช้น้ำเชื่อมเนื้อเจลาตินเขาจะเนียนกว่าค่ะ คนส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เขาละลายเข้ากันดีเลย จากนั้นเมื่อเจลาตินอิ่มน้ำนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เราเตรียมส่วนผสมอื่นเสร็จพอดี ก็ใส่น้ำร้อนลงไปที่ 200 ml ค่ะตามด้วยน้ำผึ้งมะนาวและน้ำเชื่อมที่เราผสมไว้ เทลงไปรวมกันได้เลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ถ้าใครใช้น้ำตาลจะต้องนำไปเคี่ยวไฟนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้น้ำเชื่อมเนี่ยสามารถคนแบบนี้ได้เลยไม่ต้องเคี่ยวไฟค่ะ ผงเจลาตินเขาก็จะละลายไปหมดใส่ปิ้งแบบนี้เอง จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์นะคะ แนะนำว่าให้เป็นกล่องแบบทรงยาวค่ะ ส่วนความหนาแล้วแต่เราชอบว่าเราชอบหนาแค่ไหนนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งลี่ก็จะมาเทใส่พิมพ์รังผึ้งค่ะ อันนี้จะเอาไว้ตกแต่งนะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้เครื่องดื่มน่ากิน เวลาถ่ายรูปจะได้สวย นำไปแช่เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ จริงๆประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ แต่เผื่อความเย็นตู้แต่ละบ้านไม่เท่ากันหลังแช่เย็นผ่านไปเขาเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็เอามีดกรีดเป็นรอยยาวแบบนี้เลยค่ะ ไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นศิลปะจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แล้วก็หั่นตามแนวขวางอีกค่ะให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เหมือนเดิมไม่เท่ากันไม่เป็นไรจ้ะอาร์ตแล้วนี่ค่ะที่เราได้ออกมาก็จะเด้งๆดึงๆแบบนี้ เดี๋ยวลี่จะยืดให้ดูนะว่าแบบน่ากินอันเนี้ยจะเป็น texture แบบนุ่มๆนะคะส่วนพิมพ์รังผึ้งอันนี้จะมีความหนาของชั้นเจลาตินมากกว่านะคะ เดี๋ยวลี่จะแกะเอามาให้ดูอันหนึ่ง เขาก็จะมีความเคี้ยวแบบหนุบหนับมากกว่านะ ที่ไม่ใช้ผงวุ้นเพราะว่ามันจะมีความกรอบเกินไปค่ะ อันนี้เราต้องการแบบเหนียวนุ่มก็เลยใช้เจลาตินแทน ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ 1 ลูกเนี่ยน้ำหนักประมาณ 10 กรัมนะคะ เดี๋ยวลี่ไปคำนวณให้ท้ายคลิปค่ะว่าต้นทุนต่อลูกเท่าไหร่ ยืดมากๆเลยค่ะทุกคน มาเตรียมในส่วนเครื่องดื่มกันแก้ว 12 oz เทน้ำผึ้งผสมเสาวรสของผึ้งยิ้ม 25 ml Soda เราใช้ที่ 80 ml ค่ะ แล้วก็ตักเยลลี่น้ำผึ้งมะนาวที่ 2 ช้อนชาต่อ 1 แก้ว 1 ช้อนชาจะหนักประมาณ 12 กรัม โดยเฉลี่ยนะคะแล้วก็เทน้ำผึ้งเสาวรสที่เราเตรียมไว้ 25 ml ลงไป เติมน้ำแข็ง แล้วก็ใช้เยลลี่รังผึ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ตกแต่งเล็กน้อยค่ะ เติม Soda ด้านบน ปิดฝา แล้วก็ top ด้วย Soda อีกนิดนึงเขาจะได้มีความซ่าค่ะ เสร็จแล้วน่ากินมากๆเลย ต่อที่แก้ว 18 oz ลี่จะทำน้ำผึ้งผสมบ๊วยของผึ้งยิ้มเทลงไปที่ 35 ml กลิ่นบ๊วยคือหอมมากไม่ต้องเอาจมูกไปดมใกล้ๆก็ได้กลิ่นนะคะ ระยะนี้เราก็จะมีความบ๊วยเข้มข้นมากๆ Soda อยู่ที่ 120 ml เราจะแบ่งน้ำผึ้งบ๊วยมาผสม Soda นิดนึง 10-15 ml นะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมเยลลี่น้ำผึ้งมะนาวที่ 2 ช้อนชา เทส่วนผสมชั้นล่างลงไปนะคะ เติมน้ำแข็งแล้วก็ตกแต่งด้วยเยลลี่รังผึ้ง ใครจะใส่กี่อันก็ได้นะ แล้วแต่ต้นทุนและก็ราคาขายของเราเทส่วนผสมชั้นบนลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งอีกเล็กน้อย ปิดฝาแก้วแล้วก็เติม Soda นิดนึง เป็นเทคนิคในการเพิ่มความซ่า แก้ว 22 oz ลี่ใช้น้ำผึ้งผสมมะนาวของผึ้งยิ้มที่ 45 ml ค่ะ จากนั้น Soda ใส่ไปที่ 150 ml สำหรับแก้วนี้ลี่จะผสม 2 อย่างรวมกันไปเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการกินค่ะ แต่เขาก็อาจจะไม่แยกชั้น อาจจะดูไม่สวยงาม แต่ว่าทานง่าย เจลลี่น้ำผึ้งมะนาว 2 ช้อนชาเหมือนเดิม ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเยลลี่รังผึ้งนะคะ ดีไซน์ได้ตามชอบเลยนะ ใครจะใส่ทรงไหนแบบไหนก็ได้เมื่อตกแต่งตามชอบแล้วเราก็เทน้ำผึ้งมะนาว Soda ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ top ด้วย Soda นิดนึง เสร็จเรียบร้อย 3 แก้ว น่ารับประทานมากๆเลยอ่ะ ดูพิเศษเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับเมนูโซดาทั่วไป จากนั้นตอนชิมเราต้องคนก่อนนะคะ เมนูที่ทำ two-tone เนี่ยถ้าไม่คนก็คือจะรสชาติแบบข้างล่างหวานเจี๊ยบข้างบนซ่าอย่างเดียว ในส่วนของรสชาติเปรี้ยวหวานเสาวรสนำตามด้วย Soda ซ่าๆ ส่วนแก้วนี้เนี่ยบอกเลยว่ารสชาติบ๊วยนี่นำโดดเด่นมาเลยค่ะ กลิ่นบ๊วยนี่คือหอมบ๊วยแบบเหมือนบ๊วยเม็ดๆจริงๆอ่ะ เวลาที่เราไปซื้อกินแบบนั้นเลยค่ะ feel นั้นเลย แล้วก็ตามด้วยความซ่าแบบสดชื่นนะคะเคี้ยวสนุกด้วยเยลลี่น้ำผึ้งมะนาวลี่ไม่ทำหวานมากนะคะ เพื่อให้เวลาใส่เครื่องดื่มอาจจะได้รสชาติพอดีค่ะ ส่วนแก้วนี้เนี่ยน้ำผึ้งมะนาวคือชุ่มคอมากๆเลย รสชาติกินแล้วแบบดื่มง่ายอร่อยสำหรับตัวเยลลี่น้ำผึ้งมะนาวแนะนำว่าทำเสร็จแล้วใส่กล่องสูญญากาศที่มีฝาปิดและแช่เย็นดีกว่านะคะ ถ้าใส่จานวางไว้เฉยๆลี่ลองดูแล้วว่ารอบนอกเขาจะมีความแข็งขึ้นค่ะ จะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่สำหรับผึ้งยิ้มรสต่างๆ สามารถหาซื้อได้ตามเพจผึ้งยิ้มที่ลี่ขึ้นให้ตอนนี้เลยค่ะ หรือลิงก์ร้านค้าจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปไปคลิกได้เลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้ามาพบกับไอเดียสร้างสรรค์แบบนี้อีก บ๊ายบาย